ครับนิรันดร์คนพันเอ็กซ์นะครับวันนี้มีเรื่องอัดอั้นตันใจที่จะต้องมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับทราบถึงตัวตนของเป้เทือกสุบรรณนะครับไอตัวนี้มันเป็นเจ้าของช่อง Check In Studio นะครับมันเข้ามาโพสต์ด่าผมทุกวันทุกวันสาเหตุมันเกิดจากอะไรรู้ป่ะครับสาเหตุมันเกิดจากหนึ่งในขบวนการรีดทรัพย์นะครับคือเป้เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในขบวนการรีดทรัพย์ที่แฝงตัวเข้ามาในวงการพระเครื่องนะครับแล้วทำทีว่ามาขอซื้อพระ มาขอซื้อพระพอคุยไปคุยไปอยากได้พระที่ต้องการตกลงราคาเสนอราคาให้บอกว่าไม่มีเงินแล้วขอพระเอาไปนะครับและทีนี้ตอนที่มาหาผมเนี่ยรู้ว่าผมมีเรื่องกับกลุ่มเลือดบ้านค่ายนะครับก็เลยเสนอตัวว่าจะช่วยฟ้องคดีเพื่อเรียกเงินนะครับค่าเสียหายจากการถูกหมิ่นประมาทในในเพจกลุ่มเลือดบ้านค่ายผมก็มอบหลักฐานเอกสารทุกอย่างนี้ให้มันไปแล้วผลสุดท้ายคือไปแจ้งความกับตำรวจแจ้งความกับตำรวจแล้วก็โทรไปคุยกับฝ่ายเลือดบ้านค่ายนะครับว่าอยากจะขอเจรจาไกล่เกลี่ยก็ยังไงต่อไปผมก็ไม่รู้เพราะว่าเขาอยากจะทำอะไรผมก็ให้เขาทำมอบเอกสารให้แล้วทีนี้ก็มาบอกผมว่านี่นะจะต้องเอาพระเครื่องให้ตำรวจให้ร้อยเวรจะต้องเอาพระเครื่องเนี่ยให้ทนายความนะครับแล้วจะต้องมีเงินค่านู่นค่านี่ให้เนี่ยเขาต้องไปจัดเตรียมนักข่าวสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยเพื่อจะมาทำข่าวคุณนะครับผมก็ไม่มีให้แล้วต่อมาเนี่ยก็คุกคามนะครับโทรมาเหมือนกับเรียกว่าผมเนี่ยเป็นลูกหนี้เขาผมจึงตัดการติดต่อเข้าไปและหลังจากนั้นไม่นานนะครับหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ข่าวว่าไปสร้างวีรกรรมนะครับตีสนิทแล้วก็หลอกเอาพระของหลายๆท่านไปนะครับไม่ยอมเอามาคืนบอกว่าจะเอาไปขายให้สุดท้ายแล้วมีการสร้างเอกสารเท็จสร้างเฟซปลอมของพระหลุดจำนำนะครับสหัสโคตรสิริแล้วนำไปให้ศรีสุวรรณจันยานะยื่นฟ้องสคบว่ามีเพจหนึ่งนะครับได้ทำธุรกิจหลอกลวงประชาชนนะครับหลอกลวงประชาชน โดยเฟซที่เอาไปทำเนี่ยเป็นเฟซเดิมของมันเองนะแล้วมันก็ไปเปลี่ยนหน้าเฟซเป็นสหัสโคตรสิริแล้วไปเปลี่ยนโปรไฟล์เป็น พระหลุดจำนำ แล้วไปยื่นฟ้อง ครั้นต่อมานะครับต่อมาเนี่ย พอผมมา เช็คไทม์ไลน์ของเขา มันเข้าไปติดต่อกับอมตะสยาม ติดต่ออมตะสยาม ทำทีเป็นนำเสนอข้อมูลนะครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็เข้ามาโพสต์นะครับใน ช่อง YouTube ผมบอกว่า สหัสโคตรสิริ นิรันดร์วรรณสุขทั้งสองถูกฟ้อง เรียกค่าเสียหายห้าล้านจากอมตะสยาม แล้วจากนั้นอีก จากนั้นไม่นาน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกฟ้องได้ยังไงแต่ไอ้เป้มันรู้ เช็คอินสตูดิโอมันรู้มันเข้ามาโพสต์ มันบอกว่าคดีนี้ยังไงยังไงก็ผิดแน่นอนเอาหัวเป็นประกันมันจะเอานักข่าวไปทำข่าว นะครับ ไม่ต้องมากราบตีน ขอโทษก็คือเงินสดนี่คือสโลแกนของพวกมันนะครับพวกไอ้แก๊งรีดทรัพย์แก๊งศรีสุวรรณจันยาและแก๊งไอ้ ไอ้เทือกสุบรรณ นี่ครับ เห็นไหมว่าไอ้คนที่มันหากินกับกฎหมายเนี่ย มันจะใช้ช่องโหว่ของกฎหมายและที่ทุกวันนี้เนี่ยเข้ามาโพสต์ด่าผมนะ คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งไง ที่มันลืมเปลี่ยน user check in studio นะผมก็เลยจับไตมันได้ว่าอ๋อไอ้นี่มันก็คือไอ้เป้จริงๆเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยสงสัยมานานแล้วเพราะ เพราะไม่ว่าจะเป็นชื่อผมชื่อภรรยาลูกชายเนี่ย มันมีอยู่ในเอกสารที่ให้มันไป เพื่อที่จะไปแจ้งความดำเนินคดี เพราะว่ามันบอกว่ามันมีทีมงาน ก็ผมมารู้ที่หลังเนี่ยว่าทีมงานมันคือทีมงานของศรีสุวรรณจันยานี่แหละ นะ แก๊งรีดทรัพย์นี่แหละ แล้วอะไรต่อ แล้วปรากฏว่า ภายหลังเนี่ยผมได้รับ อะไรนะ คำร้องใช่ไหมของศาลเนี่ยศาลนำส่งมา ก็เหมือนกับที่มันบอกเลย นะครับว่าผมถูกฟ้องในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆเห็นนะเพื่อนๆก็จะรู้เลยว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูไทม์ไลน์นะ นี่ครับไทม์ไลน์ในการสร้างเอกสารเท็จ ของที่อยู่ในมือเนี่ย พระหลุดจำนำเนี่ยนี่เป็นเอกสารที่ไปยื่น ให้ศาลจังหวัดมีนบุรี ว่าเป็นนายสหัสโคตรสิริหรือพระหลุดจำนำนะครับ อันนี้คือกรณีที่ไปแจ้งสคบบอกว่าพระหลุดจำนำเนี่ยนะ ทำเฟซ ทำเฟซขึ้นมาเพื่อตรวจพระแล้วก็หลอกลวงประชาชน โดยโดยที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยนะ เป็น เป็นผู้เดือดร้อนนะครับเป็นผู้เดือดร้อนจากการที่พระหลุดจำนำเนี่ย ตรวจสอบพระเครื่อง นะครับ แล้วมันมีที่มาของว่าที่พระหลุดจำนำบอกว่าเครื่องตรวจของอมตะสยามเนี่ยไม่สามารถ ไม่สามารถบอกความเป็นพระแท้ได้แล้วที่สำคัญก็คือว่าเครื่องตรวจของอมตะสยามเนี่ยมีค่า error มากนะครับ เห็นไหมว่า นาย นายคนนี้เนี่ย นี่คือเป้ นี่คือไอ้เป้เทือกสุบรรณนะฮะโฉมหน้าของมัน ดูที่มันถือในเอกสารนะ นะ พระหลุดจำนำเนี่ยแล้วไปเปลี่ยนโปรไฟล์หน้า เฟซบุ๊ก ของของมันเองว่าให้เป็นสหัสโคตรสิริพระหลุดจำนำ แล้วเนี่ยมา ตอนนั้นมาตีสนิทผมนะครับแล้วไปแจ้งความ กับตำรวจ นะครับเห็นไหมว่า มันมีที่มา แล้วล่าสุดนี่ครับสร้างอวตารเข้ามาใน YouTube เมื่อวันที่ หก มิถุนา เมื่อวันที่หกมิถุนา เห็นไหม หลานชายสุดที่รักของสุเทพเทือกสุบรรณ นะ ดูดูภาษานะภาษาที่มันเขียนนะครับ สวัสดีครับ บุรุษผู้ซึ่งพิสมัยในรูทวารรูสวนทวาร เป็นอย่างไรบ้างครับอาการท้องผูกดีขึ้นบ้าง หรือยัง ทราบมาว่าช่วงนี้ไปสวนทวารมาทุกวันเลยนะครับ เพลินดีหรือเปล่าชักเข้าชักออก เนี่ย โปรดระมัดระวังอาการอักเสบของรูทวารด้วยนะครับ เนี่ย นี่คือ เฟซอวตารที่ไอ้เป้มันทำขึ้นมานะครับ ดูภาษามันใช่ไหมภาษามันเป็นภาษาต่ำๆนะภาษา เกี่ยวกับเรื่องเพศทั้งนั้นเลย นะ เนี่ยมาดูคลิปนี้ครับ คลิปนี้ใน YouTube ช่องของไอ
ตัวแทนก็จะทะเลา เรียนต่อ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสืบเนื่องจากว่า มีบุคคลคนหนึ่งนะครับเปิดเว็บไซต์นะครับ การซื้อขาย เช่าพระใน เพจเฟซบุ๊กนะครับแล้วก็มีการรับรอง ออกไปรับรองพระเครื่องนะครับซึ่งเราก็พยายามตรวจสอบเบื้องต้นตรวจทานและปรากฏว่าไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีหรือ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรต่างๆไม่มีเป็นการแค่เอาแว่นขยายมาส่องแล้วก็ออกไปรับรองให้ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ เนื่องจากว่ามีการ เรียกรับเงินเป็นค่าบริการ ต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการหลอก
ค่าบริการพระหลุดเรียกจำนำหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยนะครับ แล้วมันเดือดร้อนอะไรมันหลอกลวงอะไรเพื่อนๆ
ลวงผู้บริโภคนะครับ
หลอกลวงผู้บริโภค
ซึ่งการตรวจสอบพระแบบนี้มันไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการจดทะเบียนรับรอง
อันนี้หนึ่งคลิปนะ แล้ว ล่าสุดเห็นไหมครับนี่คือความสืบความเชื่อมโยงของ อมตะสยามแล้วก็ไอเป้สตูเช็คอินสตูดิโอ ไอเป้ บ่าวเป้แดนสยามเช็คอินสตูดิโอนะครับ เห็นไหมว่า
เนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำ ไอ อาร์ ไอ โซ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าก็คือ ไอ โซ นั่นแหละ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าเป็นมาตรฐานแหละ
มาตรฐานแลบ
อ่า
หลังจากที่เขาไปเข้าหา
มาตรฐานแหละเราได้จด ลิขสิทธิ์ของของโลโก้ตัวเนี้ย
อมตะสยามใช่ไหมนายเป้ก็ได้
ตัวนี้คือจดแล้ว
ที่เรา
ทำการรวบรวมเอกสารและก็สร้างเฟซปลอม ของพระหลุดจำนำเพื่อยื่นฟ้องผมและ
ใช่ครับ
สหโคสิริ
เดี๋ยวตัวก็ไปทำอีกรอบหนึ่งครับ
พระหลุดจำนำนะครับในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
จริงๆนะครับเพื่อน ในใบตัวนี้นะครับ มีรายละเอียดซับซ้อนเยอะมากผมจะบอกเพื่อนอย่างนี้เลยนะครับ
เห็นไหม
มีความลับอยู่ด้วยซ่อน
ทุก มีความลับทุกอย่างเลยที่ผมรู้ความลับนะครับถ้าเพื่อนๆมาดูแล้ว
เนี่ยเพื่อนๆไปดูได้เลยว่า
จะรู้ความลับของผมคือเป็นเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทย
ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
คือจริงๆนะเพื่อนๆทำไมมันถึงได้จองจองเวรผมอ่ะ อืม นี่ครับ เช็คอินแล้ว ลืมเช็คเอาท์ครับ เนี่ย มันมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับท่าน เช็คอินสตูดิโอ มันมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม พระทำมือ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีใครใช้ตีนทำแถมยังคงเอกลักษณ์มวลสารสุดขลังนั่นคือขี้เปียกและน้ำขุ่นผสมผสานเส้นหมอยที่ใช้ให้อีนิอีนิในที่นี้หมายถึงภรรยาของผมนะครับ ไปรวบรวมมาจากชายแปลกหน้าหลายร้อยคน เป้เข้าใจว่าไอ้หัวงอกพยายามขายพระองค์นี้ มาหลายครั้งตามสไตล์ไอ้ขี้ขาย แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถก็ไม่มีควายตัวใดหลงเชื่อ แม้แต่พรรคพวกกันอย่างไอ้สมชายเนี่ยไปกล่าวล่วงอาจารย์สมชายน้อยสาครอีกแล้ว ก็ยังเมินหน้าหนีหัวงอกพยายามทำผิวพระให้ดูเก่า โดยยัดเข้าไปในรูทวารเพื่อให้สัมผัสขี้ พระเลยเนื้อเหลืองอ๋อยตามสภาพ ถึงวันนี้ไอ้งอกต้องยอมรับสภาพว่าตัวเองนั่นหมดราคาหมดความน่าเชื่อถือไปแล้ว ขณะที่ลุงกำนันยังส่ายหัวห้ามไม่ให้เป้ไปข้องแวะกับอุบาทตัวนี้เลย ตัวละอุบาทตัวนี้อีก ตอนนี้หัวงอกตอนที่หัวงอกติดคุกอยู่ที่เยเมน และโดนไอ้มืดสวนรูดากทุกวัน อีนี้ได้มาปรึกษากับเป้ขอดูดขอเลียเสมอ และเนี่ยนี่ก็มันเปลี่ยนอวตารมาอีกนะครับ อ้าว ไอสัตว์หัวงอก มึงเล่นเอาชื่อนามสกุลจริงของกูออกในระบบแบบนี้ เดี๋ยวกูจะฟ้องร้องแม่งให้หมดขนรูตูดเลยนะฮะนี่คือผลงานของไอ้เป้เทือกสุบรรณนะครับ หรือนายสุธรรมศรีเพชรเทือกสุบรรณนะครับอบต.บางพลีคือวันนี้ผมเหลืออดละนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับรู้ถึง ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมเนี่ย ตอนที่ไปแจ้งความนะครับ ไปลงบันทึกแจ้งความช่วยผมนะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนะครับ ช่วยเหยื่ออาชญากรรม แต่ท้ายที่สุดนี้ก็จะหาเรื่องตบทรัพย์นะครับ เรียกรับค่า ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยค่าทนายค่าติดต่อตำรวจค่าสื่อมวลชนต่างๆนะครับพอไม่มีให้เนี่ยก็จะหาเรื่อง นะครับนี่เอาความจริงไปเลยเช็คอินแล้ว คงลืมเช็คเอาท์นะครับ สุธรรมศรีเพชร เนี่ย นี่แหละ เข้ามาตีสนิทนะครับเข้ามาตีสนิทเพื่อ หวังเอาทรัพย์แล้วก็เอาพระ นะครับมีหลายคนโดนนะครับแต่เงียบ ไม่ยอมออกมาพูด ผมเนี่ย ถูกอมตะสยามฟ้องเรียกเงินห้าล้านแล้วต้องสู้คดีมาหมดเงินไปหลายหมื่นนะครับ มันก็ไม่หยุด พอแพ้คดีแล้วนะ มันก็ยัง มันเนี่ย มันก็ยังมาโพสต์ โพสต์ด่าทุกวันเลยเนี่ย เห็นไหมครับว่า มีอย่างที่ไหนครับลงคลิป โพสต์ ลงคลิปเนี่ยในช่องตัวเองนะแล้วก็โพสต์ ในเฟซของตัวเอง นะโดยเปลี่ยนชื่อเฟซเป็นสหสหัสโคสิริพระหลุดจำนำและทีนี้พระหลุดจำนำนี้เขาเห็นว่า ไอ้นี่เนี่ยแม่งเฟซปลอมนะครับมือลั่น นะโพสต์ลงในช่องเนี่ยยี่สิบสี่นาที วันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกหกเวลา สิบสี่จุดหนึ่งห้า นะฮะ โดนฟ้อง คือสหัสโคสิริโดนฟ้องแล้วก็เสือกเอามาโพสต์อยู่ในเฟซของตัวเอง ด้วยการเปลี่ยนชื่อรูปเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์เมื่อ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปลี่ยนมา แล้วก็มาเปลี่ยนโปรไฟล์หลังฉากให้เหมือนกับของพระหลุดจำนำเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นก็นำไปฟ้องร้องศรีนะครับ กับศรีสุวรรณจันยานี่ สร้างเฟซอวตารขึ้นมาแล้วก็เอาไปฟ้องกับศรีสุวรรณเพื่อจะอะไรเพื่อจะตบทรัพย์ นะครับตอนนี้เนี่ยเฟซนี้นี่ลบลบออกไปแล้วเพราะกลัวการตรวจสอบ นะครับ เพราะกลัวมีการตรวจสอบ แล้วทีนี้อะไร เนี่ยเพื่อนๆดูว่า เช็คอินสตูดิโอเนี่ยตอนนั้นเนี่ย มันยังใช้โปรไฟล์เดิมอยู่ นะโปรไฟล์เช็คอินสตูดิโอ นายสหัสโคตรศิริหรือพระหลุดจำนำและคุณนิรันดร์นะฮะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายห้าล้าน เขายื่นฟ้องไปแล้วศาลนัด เดือนพฤษภาคม ไอ้ตัวนี้เนี่ย ข้อความนี้นี่ผมไม่เคยรู้มาก่อน จนกระทั่งมีหมายศาลมาถึงบ้านนะครับมาถึงที่บ้านผมถึงรู้แล้ว เห็นไหมว่าเป็นการวางงานระหว่าง เช็คอินสตูดิโอกับอมตะสยามนะครับ เพื่อจะสร้างหลักฐานเท็จแล้วก็ฟ้อง ฟ้องตบทรัพย์นะครับ เห็นไหมว่า เนี่ยเช็คอินสตูดิโออีกแล้ว วันที่แปดพฤษภาคม ผมจะไปพร้อมนักข่าวคดีนี้ยังไงก็ติดผมบอกไว้เลยเห็นไหมนี่คือการข่มขู่ เห็นไหมแล้วพอต่อมาเห็นไหมก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นทักษิณ ชิน love to lick เห็นไหมว่าการสร้างโปรไฟล์แต่ละตัวเนี่ยเป็นเรื่องของอามลามกอนาจารส่อให้เห็นถึงอะไรส่อให้เห็นถึงคุณภาพของสมองของตระกูลเทือกสุบรรณนะครับตระกูลเทือกสุบรรณเนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งตระกูลเลย นะ เมียทิ้งเอาเมียเพื่อนอย่างนี้ใช่เหรอ นะนอกเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยผมมีเรื่องกับ ผู้การ จเรตำรวจอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วเป้เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะ ฟ้องให้ ผมก็ให้หลักฐานไปแต่ต่อมาเนี่ยภายหลังเนี่ย ผู้การเขาก็ ถอนฟ้องนะครับเพราะว่ามารู้กันทีหลังว่าเป็นศิษย์รุ่นพี่รุ่นน้องโรงเรียนเก่ากันนะก็เลยยกถอนฟ้องกันไปแต่บอกให้เป้มันเอาเอกสารคืนมันก็ไม่คืนนะครับนะ นอกจากเป้จะรักผู้การแล้วเป้ยังตามติดชีวิตที่หัวงอกอย่างเป็นพิเศษด้วยพิศวงว่า มัน ว่ามันจะชนะคดีได้อย่างไร เป้เปิดดูคลิปแล้วเกิดความสมเพชอย่างหาที่ติหาที่สุดไม่ได้กับการพลิกลิ้นตะแคะ ตะแบง เลียไข่ผู้บริหาร อมตุ๋ยสยอง เรื่องนี้เขาจะอุทธรณ์ นะจ๊ะ อย่าเพิ่งดีใจเหมือนหมาได้กลิ่นขี้ ในเมื่อเป้เป็นคนบงการเรื่องนี้เป้ก็อยากจะให้สนุกสนานต่อ เพราะเป้เป็นโรคจิต นี่คือนี่ก็ว่าจะเปลี่ยน ฉายาตัวเองให้เป็นเป้สมรนอฟ อยู่เหมือนกัน เป้จะแนะนำให้พี่งอกอย่างหนึ่งก็คือถ้าพี่งอก อยากมากแล้วก็ลองใช้ขวดสิครับ ทาวัสลีนหน่อยแล้วแยงเข้าไปก็พอจะ เพลิน แก้ไขแก้ไขแก้ขัดได้เหมือนกัน แล้วไอ้เรื่องน้ำในรูดากนั้นมันเกิดจากการที่พี่งอก ไม่เทน้ำ ในขวดให้หมดเสียก่อนแต่ดันเสือกแหย่เข้าไปพูดกันแบบแมนๆนะครับเป้ว่าพี่งอกควรจะ ไปบำบัดนะ หรือจะไปถ้ำกระบอกก็ดีจะได้สำลอก อาเจียนความเป็นตัวเองออกมาบ้าง ไม่ต้องมาพูดทำหล่อแท้ที่จริงแล้วก็กลัวจนขาสั่นหอยสั่นโอ้พระผู้เป็นเจ้าโอ้พระอัลเลาะห์ ผู้ เกิดเกียรติเกรียงไกรโปรดจงนำพาชีวิตพี่หงอกให้พบกับพระนิพพานใน หว่างขาด้วย อาเมน แล้วก็เนี่ย นะฮะ beautiful เนี่ยนี่ก็เพจของมันเพื่อนๆลองลองดูนะภาษาที่มันใช้นะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะที่พี่ไม่ได้ไปเยี่ยมพี่ ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมพี่ตอนที่พี่ต้องระเหตุเข้าไปอยู่ในบ้านใหญ่ แต่ผม ยังไปหาเมียพี่เหมือนเดิม คือเขามีปัญหานะครับว่าจริงใจใจจริงเมียของเขาเนี่ยนะ อย่า ใช่ไหมแล้วเขาก็จะฟ้องเมียของเขาอะ จริงใจเนี่ย ก็คือว่า เป้เนี่ยมีปัญหาเรื่องเรื่องไอ้เรื่องบนเตียงนะครับ เลยใช้ปมด้อยตัวนี้มาแสดงให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เขาเนี่ย โอ้โหมีความต้องการสูงมากเลยว่าไปหาเมียพี่เหมือนเดิมเนี่ยนะแล้วภาษาที่ใช้เนี่ยก็คือภาษาเกี่ยวกับเรื่องของใต้สะดือทั้งนั้นเลย นะซึ่งคนดีเนี่ยผมเนี่ยผมว่าผมเป็นคนดีแต่ผมถูกรังแกขนาดหนักเลยอย่างเงี้ย คุณคิดดูว่าไอ้เป้เทือกสุบรรณเช็คอินสตูดิโอเนี่ยมันไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยแล้วมันจะทำทุกวันทุกวันเนี่ยนะ เห็นไหมว่า แล้วมันบอกว่าอะไรอ่ะตอนที่พี่ต้องระเหตุเข้าไปอยู่ในบ้านใหญ่ แต่ผม ยังไปหาเมียพี่เหมือนเดิม และเธอก็ดูแลผมเป็นอย่างดีและพิเศษ เราสนุกกันมากนะ ตอนที่พี่ไม่อยู่ อ้ออาจารย์เฉลิมชัยฝากบอกมาว่าคิดถึงจัน และผมไม่อยากให้พี่ต้องตำหนิเมียพี่ ด้วยเพราะเธอก็เพลิดเพลินใจ ไปตามอารมณ์ปรารถนาและทราบว่าทราบมาว่าตอนอยู่ในบ้าน ใหญ่พี่เองก็โดนแทงขี้ไหลทุกคืน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ พี่ชื่นชอบและหลงไหล